อืม ก็คือเรารับเหมาราคาเดียวนะคะ
ใช่
อันนี้เราก็มาทำที่ประจำที่แพนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อืม
เขาต้องเขาออกได้เราต้องมีลูกน้องอ่ะ
อืม มันลื่นด้วยค่ะเมือกมันเยอะ
<laughs> ลื่นมาก
อืม
ถุงมือนี่ไม่ได้เลยอะลื่น
อืม เพราะถ้าลื่นมากๆมีดก็จะเข้ามือเรา
ใช่
อืม
แน่เราต้องระวัง แต่ถ้าเราชำนาญแล้วเราจะกะระยะได้
ค่ะ โอ้แต่สังเกตปลาดุกไม่มีแต่มันเต็มท้องเลยนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้จะเป็นช่วงมันจะเยอะ
อ๋อ
เวลานั่นตัวมันก็จะมัน
อื
บางทีบางคนนึกว่าเราใส่น้ำมันทาตัวปลาหรืออะไรไม่ได้ทาน้ำ
ม มันปลาเอง
มันมาจากตัวปืลาเลย
อ ม
<laughs> มันออกไง
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้บางทีลูกค้าจะไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าเราไปทาน้ำมันให้มัน
ค่ะ
นี่ให้ตัวมันมันืแต่เราไม่ได้ทาหรอกมันมันเอง
อ ม ทีนี้ตัดเหืออะไรตัดหัวตัด อะไรออกก็เหลือน้ำหนักไม่เยอะนะคะ
ใช่แล้วก็ไส้ออกไป
ก็ อ๋อ
แล้วก็หัวออกไป ก็จะเหลือแค่ตัวปลาเนี่ยเราชั่งอย่างเงี้ยชั่งตัวปลา
อ๋อ อ๋อ ช่างเป็นน้ำหนักของตัวปลาที่ทำเสร็จแล้ว
ใช่จ้ะ
ทำทุกวันมันก็ชินนะคะ
ใช่จ้ะ จริง
ดูแล้วก็เพลิน ทำแล้วก็ชิน ช่วงหลังมานี่ลูกค้าซื้อปลาดุกแดดเดียวกันเยอะไหมคะ
เยอะอยู่นะแต่ของไม่ค่อยมีหรอก
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ของก็จะขาด
ค่ะ
ปลาดุกบางทีก็ออกไม่ทันมากอย่างเงี้ยื
อ ม แต่ว่าปลาสลิดนี่มีทั้งปี
ปลาสลิดมันก็เป็นช่วงฤดูของเขาอะ
อืม
ทีนี้ว่าเราก็ทำแค่พอเพราะว่าบางทีเราเอามาหมักไว้นานๆมันก็ไม่ดี
ค่ะ
จ้ะ
ไอโม่ไง
โมให้ไป
เอาไปโม่นะ
แล้วมันมันล่ะคะ
มันก็เอาไปเคี่ยว
มัน
ฮะ
เอามันไปเคี่ยวเอาน้ำมันมันอีกที
เอาไป อ๋อ
ขายได้
อ๋อเอาน้ำมันไปขายอ๋
ใช่
โอ้
อมันปลาดุก
เคี่ยวทีหนึ่งก็น้ำมันนี่แหละน้ำมัน
อุ้ยเดี๋ยวนี้น้ำมันที่เป็นเหมือนน้ำมันใช้แล้วก็แพงนะคะ
ปลา
ใช่ จะมีคนมารับซื้อเวลานั้น